ฝนตกแล้วจ้า ฝนตกเยอะมากเลย ชมบรรยากาศฝนตกจ้า มืดครึ้มมา 2-3 วัน วันนี้ตกเยอะมากๆ เลย น้ำท่วมต้นมะม่วงแล้วค่ะ น้ำท่วมจ้า น้ำท่วม วันนี้ตกหนักมากเลย น้ำไหลไม่ทัน ท่อไหลไม่ทัน ท่อตัน ข้ามไปบ้านไม่ได้ อยู่บ้านลูกชาย น้ำท่วมแล้ว นู่นแล้ว